สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับผมได้ในรายการเรื่องเล่าบันเทิง Channel ครับ รายการเรื่องเล่าบันเทิง Channel เป็นรายการที่ถ่ายทอดเรื่องราวในประวัติศาสตร์สงครามและเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตมาให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ วันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโทรศัพท์สีแดงหรือที่เรียกกันว่าสายตรงมอสโกวอชิงตันนะครับ โดยสายตรงมอสโกวอชิงตันนั้นคือระบบที่ใช้สำหรับติดต่อโดยตรงระหว่างผู้นำของสหรัฐอเมริกากับรัสเซีย โดยอาจรู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งคือโทรศัพท์สีแดง สายตรงนี้เชื่อมต่อระหว่างทำเนียบขาวผ่านทางศูนย์บัญชาการทหารแห่งชาติกับเครมลิน โดยสายตรงเกิดขึ้นครั้งแรกในช่วงสงครามเย็น โดยปัจจุบันไม่มีการใช้โทรศัพท์สีแดงดังกล่าวแล้ว แต่ช่องทางสายตรงนี้ยังคงมีอยู่ เป็นส่วนหนึ่งของศูนย์กลางการลดความเสี่ยงจากนิวเคลียร์ที่ตั้งขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าแปดแปด โดยประธานาธิบดีโรนัลด์ เรแกน สายตรงนี้เกิดขึ้นเนื่องจากข้อตกลงที่ตัวแทนของทั้งสองชาติลงนามไว้ ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าหกสาม ที่กรุงเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ในชื่อของบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการจัดตั้งสายสื่อสารตรง หลังจากที่วิกฤตการณ์ขีปนาวุธคิวบา ชี้ให้เห็นว่าการติดต่อสื่อสารโดยตรงและเชื่อถือได้ระหว่างสองชาติมหาอำนาจนิวเคลียร์เป็นสิ่งที่จำเป็น ในช่วงของวิกฤตการณ์ สหรัฐอเมริกาใช้เวลาเกือบ สิบสอง ชั่วโมงในการรับและถอดรหัสข้อความเบื้องต้นด้วยความยาว สามพัน คำ จากนิกิตา ครุชชอฟ เวลาที่ใช้นี้ถือเป็นเวลาที่นานจนเป็นอันตรายได้ โดยเฉพาะเมื่อกำลังอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงภัยทางนิวเคลียร์ โดยในขณะที่ฝั่งอเมริกากำลังร่างคำตอบกลับ ข้อความที่แข็งกระด้างมากขึ้นจากมอสโกก็ส่งมาถึงโดยเรียกร้องให้อเมริกาถอนขีปนาวุธของตนเองในตุรกีออก ที่ปรึกษาในทำเนียบขาวหลายคนเห็นว่าวิกฤตในครั้งนี้จะสามารถหาทางแก้ไขหรือหลีกเลี่ยงได้หากการสื่อสารทำได้รวดเร็วกว่านี้ สายตรงในยุคแรกนั้นไม่มีเสียงส่งถึงกัน บันทึกความเข้าใจที่ทั้งสองฝ่ายลงนามเรียกร้องเพียงให้มีการส่งสัญญาณโทรเลขไปกลับระหว่างกันเท่านั้น โดยมีเหตุผลว่าการสื่อสารทางเสียงอาจนำไปสู่การเข้าใจผิดและไม่เข้าใจกันได้ สายส่งสัญญาณนี้เชื่อมต่อโดยใช้เส้นทาง วอชิงตันดีซี ลอนดอน โคเปนเฮเกน สต็อกโฮล์ม เฮลซิงกิ จนไปถึงมอสโก โดยสายส่งวอชิงตัน ลอนดอนนั้นใช้เรือดำน้ำ ที เอ ที หนึ่ง เรือดำน้ำถือสายสื่อสารข้ามทวีปแอตแลนติกลำแรก ส่วนสายสื่อสารอีกเส้นใช้เส้นทางวอชิงตันดีซี แทนเกีย มอสโก ผู้นำที่จะสื่อสารจะส่งข้อความโดยใช้ภาษาของตนเอง แล้วจึงถูกแปลเป็นอีกภาษาที่ปลายทาง ในส่วนของการใช้งาน สายตรงนี้ถูกใช้งานในครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าหกเจ็ด ในช่วงของสงครามหกวัน สงครามระหว่างอียิปต์กับอิสราเอล โดยทั้งสองชาติมหาอำนาจใช้แจ้งความเคลื่อนไหวทางการทหารของตนเอง ซึ่งอาจกำกวมหรือยั่วยุฝ่ายตรงข้ามได้ ซึ่งความตึงเครียดในขณะนั้นคือการเข้าใจกันระหว่างกองเรือทะเลดำของสหภาพโซเวียตกับกองเรือที่หกของสหรัฐอเมริกา ซึ่งอาจเกิดการเข้าใจผิดกันได้โดยง่าย นอกจากนี้ยังมีการใช้ครั้งอื่นๆ ในส่วนของสงครามอินเดียปากีสถาน ในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ในช่วงของสงครามยมคิปปู สงครามระหว่างอาหรับกับอิสราเอล ในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าเจ็ดสาม รวมทั้งในช่วงการรุกรานไซปรัสของตุรกี ในคริสตศักราช หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ในช่วงการรุกรานอัฟกานิสถานของสหภาพโซเวียตในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า และอีกหลายครั้งในสมัยของประธานาธิบดีโรนัลด์ เรแกน เมื่อโซเวียตตั้งข้อสงสัยถึงสงครามเลบานอน และความเห็นของสหรัฐอเมริกาในเรื่องการประกาศกฎอัยการศึกในโปแลนด์ การติดตั้งครั้งถัดมาในเดือนกันยายน ปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ระบบได้ถูกปรับปรุงใหม่ด้วยเทคโนโลยีให้ดีขึ้น ทั้งนี้ทั้งสองชาติเห็นพ้องต้องกันว่าเหตุการณ์ใดบ้างที่ควรใช้สายตรงนี้ กล่าวคือทั้งสองฝ่ายตกลงกันที่จะแจ้งเตือนอีกฝ่ายทันทีเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่เป็นอุบัติเหตุหรือไม่ได้รับอนุญาตหรือยากที่จะอธิบายที่เกี่ยวข้องกับอาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งอาจพัฒนาไปสู่สงครามนิวเคลียร์ได้ โทรศัพท์ถูกติดตั้งขึ้นมาแทนที่โดยเชื่อมต่อดาวเทียมหลายดวงเข้าด้วยกัน โดยมีดาวเทียม Intelsat ของสหรัฐสองดวง และดาวเทียม Molniya สอง ของโซเวียตอีกสองดวง เชื่อมต่อกัน การปรับปรุงครั้งนี้ใช้เวลาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง จนถึงปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ในระหว่างการปรับปรุงได้มีการเลิกใช้สายส่งสัญญาณวิทยุ วอชิงตัน แทนเจีย มอสโก การปรับปรุงครั้งล่าสุดเกิดขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าแปดหก โดยทางสหภาพโซเวียตได้เปลี่ยนมาใช้ดาวเทียมวงโคจรประจำที่สเตชันแนร์ และมีการเพิ่มระบบโทรสารเข้ามาเพื่อให้ผู้นำระหว่างทั้งสองชาติ สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลที่เป็นเอกสารหรืออื่นๆได้ เพิ่มเติมจากการสื่อสารในรูปแบบของโทรเลขและโทรศัพท์ และในปีคริสตศักราช สองพันสิบสอง ได้มีการเสนอให้เพิ่มหัวข้อสงครามไซเบอร์ ให้เข้าไปในหัวข้อที่อาจจะพูดคุยบนสายตรงนี้ เครื่องโทรเลขจากประเทศเยอรมนีตะวันออก ที่ใช้ในสายตรงที่จัดตั้งขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าหกสาม โดยปัจจุบันได้ถูกจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์การเข้ารหัสลับแห่งชาติ ซึ่งตั้งอยู่ในสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐอเมริกาในรัฐแมรี่แลนด์ ส่วนสายด่วนนิวเคลียร์อื่นๆที่มีก็ได้แก่เช่น สายตรงนิวเดลี อิสลามาบัด ระหว่างอินเดียกับปากีสถาน ได้จัดตั้งสายตรงระหว่างกันขึ้นในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปีคริสตศักราช สองพันสี่ ทั้งนี้สายตรงนี้ถูกจัดตั้งขึ้นด้วยความช่วยเหลือของกองทัพสหรัฐอเมริกา สายตรงวอชิงตัน ปักกิ่ง สหรัฐอเมริกากับจีนจัดตั้งสายตรงทางกลาโหมขึ้นในปีคริสตศักราช สองพันแปด ทว่าไม่ได้มีการใช้งานแต่อย่างใด สายตรงโซล เปียงหยาง เกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ จัดตั้งสายตรงระหว่างกันขึ้น ในวันที่ สิบแปด สิงหาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เพื่อสามารถติดต่อกันระหว่างโซลกับเปียงหยาง ได้เปิดใหม่เป็นครั้งแรกตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ หลังสงครามเกาหลีสิ้นสุดลง โดยสายด่วนนี้ได้รับการปรับปรุงโดยกาชาดสากล รายการเรื่องเล่าบันเทิง Channel ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมทุกท่านชอบยังไง ก็รบกวนช่วยกันกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตามการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากทางรายการนะครับ และถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดทางรายการก็ขออภัยเป็นอย่างยิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ